สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเจาะลึกกันเรื่องผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวหนึ่งนะคะ ที่แบบกำลังมีคนพูดถึงเยอะเลย Yspan ของ Nu Skin นะคะ
ครับผม
เขาบอกว่าแตกต่างนะ เพราะเน้นไปที่การชะลอวัยถึงระดับยีนเลยทีเดียว เราก็เลยรวบรวมข้อมูลมาจากหลายทางเลยค่ะ ทั้งเอกสารผลิตภัณฑ์ รีวิวต่างๆ แล้วก็มีงานวิจัยทางคลินิกด้วย โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับสมองนะคะ แล้วก็จากคนที่เขาใช้จริงด้วย
ครับ
มาลองดูกันค่ะว่า Yspan เนี่ยคืออะไรกันแน่ ทำงานยังไง แล้วหลักฐานต่างๆ มันบอกอะไรเราบ้างค่ะ
ครับ Yspan หรือ Yspan เนี่ยนะครับ ก็เป็นอาหารเสริมที่ทาง Nu Skin เขาพัฒนาขึ้นมา คือแนวคิดหลักๆของเขาเนี่ยเขาพยายามจะเข้าไปจัดการกับความเสื่อมของร่างกายเราที่ต้นตอเลย ซึ่งเขาก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของยีนที่มันเปลี่ยนไปตามวัยเราเนี่ยแหละครับ อาศัยข้อมูลจากการศึกษาเรื่องการแสดงออกของยีนมา นานเหมือนกันนะฮะ กว่า 30 ปีเลย ร่วมกับสถาบัน Life Gene Technologies ที่เขามีฐานข้อมูลยีนมนุษย์ใหญ่มาก ๆ เลยครับ
โหการจัดการถึงระดับยีน อันเนี้ยฟังดูแบบน่าสนใจมากเลยนะคะ มันทำงานยังไงคะเนี่ย
หลักการที่เขาอธิบายนะครับ คือ Yspan เนี่ยจะเข้าไปสนับสนุนสิ่งที่เราเรียกว่ากลไกต่อต้านความเสื่อมชราตามธรรมชาติ หรือที่เขาเรียกย่อๆว่า ADMs Aging Defense Mechanisms อะครับ
ADMs อือหือ
ครับ ลองนึกภาพง่ายๆ เหมือนเป็นระบบซ่อมบำรุงในเซลล์เราเนี่ยแหละครับ ซึ่งพอเราอายุมากขึ้น ระบบนี้มันก็เริ่มทำงานได้ไม่ค่อยดีเหมือนเดิม
ใช่ค่ะค่ะ
Yspan ก็เลยอ้างว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยจะไปช่วยกระตุ้นให้ระบบพวกนี้มันกลับมาทำงานได้ดีขึ้น คล้ายๆ กับตอนเรายังหนุ่มยังสาวอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็มีใช้เทคโนโลยีแคปซูลพิเศษด้วยชื่อ Licaps
อ๋อ Licaps
ใช่ครับที่เขาบอกว่ารวมสารทั้งแบบน้ำแบบผงไว้ในเม็ดเดียวกันเลย เพื่อให้ดูดซึมได้ดีขึ้นว่างั้นค่ะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนเขาไปช่วยให้ระบบซ่อมแซมตัวเองของร่างกายเรามันฟิตขึ้นว่างั้นเถอะนะคะ แล้วเรื่องที่ว่าไปปรับการทำงานของยีนล่ะคะ อันนี้ยังไงเอ่ย
ใช่ครับ อันนั้นเป็นอีกจุดที่เขาเน้นเลยคือการส่งเสริมสิ่งที่เรียกว่า Youth Gene Cluster
Youth Gene Cluster กลุ่มยีนความอ่อนเยาว์
ประมาณนั้นครับ กลุ่มยีนที่เกี่ยวกับความอ่อนเยาว์คือลองนึกภาพเป็นสวิตช์ไฟในตัวเรานะครับ ยีนบางตัวที่ทำงานดีตอนเราหนุ่มสาวเนี่ย พอแก่ตัวไปสวิตช์บางอันมันก็อาจจะปิดไป หรือทำงานได้ไม่เต็มที่เท่าเดิม
อืม ค่ะ
Nu Skin ก็อ้างว่า Yspan เนี่ยพยายามจะเข้าไปช่วยปรับสวิตช์พวกนี้ให้กลับมาทำงานในรูปแบบที่ ส่งเสริมความอ่อนเยาว์มากขึ้น ซึ่ง ก็จะส่งผลดีต่อระบบต่างๆ ทั่วร่างกายเลยครับ ตั้งแต่หลอดเลือด ภูมิคุ้มกัน สมอง การมองเห็น ผิวหนัง กระดูก ข้อต่อ กล้ามเนื้อไปจนถึงระบบเผาผลาญเลย
โห ฟังดูครอบคลุมหลายอย่างมากๆเลยนะคะเนี่ย ส่วนผสมนี้คงจะเยอะน่าดูเลย มีอะไรเด่นๆบ้างคะ พอจะสรุปเป็นกลุ่มๆได้ไหมคะ
ได้ครับ ส่วนประกอบหลักๆ ก็มีหลายกลุ่มอยู่ครับ กลุ่มที่เน้นเรื่องบำรุงสมองความจำ ก็อย่างที่รู้กันโอเมก้า 3 EPA DHA จากน้ำมันปลา อันนี้คลาสสิกเลย
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูงจากพืชนะครับ เช่น สารสกัดจากซังข้าวโพดสีม่วง ที่มีแอนโทไซยานินสูงๆนะครับ แล้วก็มีไลโคปีนหรือโคซิทิน
เควซิทิน
ครับ ตัวหลังนี่เหมือนจะมีข้อมูลเสริมเรื่องภูมิคุ้มกัน แล้วก็อาจจะช่วยลดความเสี่ยงเรื่องลิ่มเลือดด้วย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มที่ช่วยเรื่องพลังงานระดับเซลล์ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายเราสร้างน้อยลงตามวัย อย่างเช่นโคเอนไซม์ Q10 อันนี้สำคัญเลย
ใช่ค่ะ พออายุมากขึ้นนี่ลดลงเยอะเลย
ครับ แล้วก็มีวิตามิน D3 กรดอัลฟาไลโปอิก แล้วก็สารสกัดอื่นๆ อีกที่เขาบอกว่าทำงานเสริมกัน เขาเน้นว่ามันเป็นสารสกัดที่เข้มข้นนะครับ แล้วก็อาจจะหาไม่ได้ง่ายๆ จากการกินอาหารปกติทั่วไป
โอเคค่ะ รวมดาวสารอาหารมาเลยจริง ๆ ทีนี้เรื่องหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ล่ะคะ มีอะไรมายืนยันสรรพคุณพวกนี้บ้างคะ
ครับ ที่เด่นชัดที่สุดเลยนะครับ แล้วก็มีการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการด้วย คือ Free Radical Biology and Medicine ปี 2020 เป็นงานวิจัยที่ศึกษาผลต่อสุขภาพสมองโดยตรงเลยครับ
อ๋อ เรื่องสมอง
ใช่ครับ เป็นการทดลองแบบมีกลุ่มควบคุมเปรียบเทียบกับยาหลอก หรือ Double Blind Placebo Controlled นะครับทำในผู้ใหญ่วัยประมาณ 40-60 ปี เขาใช้เทคนิคการถ่ายภาพสมองแบบพิเศษที่เรียกว่า MRS ทำให้มองเห็นระดับสารเคมีในสมองได้เลยโดยไม่ต้องผ่าตัดครับ
โห น่าสนใจมากๆค่ะ แล้วผลเป็นยังไงบ้างคะ
ผลก็คือหลังจากให้ทาน Yspan ไป 6 สัปดาห์นะครับ กลุ่มที่ทานเนี่ยมีระดับกลูตาไทโอนในสมองเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลย เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้ยาหลอก เขาวัดเป็นอัตราส่วน GHC CRE
กลูตาไทโอน อืม
ครับกลูตาไทโอนนี่เปรียบเหมือนทหารเอกเลยนะ ที่คอยปกป้องเซลล์สมองจากความเสียหายต่างๆ ซึ่งสารตัวนี้มักจะลดลงตามวัยเราอยู่แล้ว
ค่ะ
การที่มันเพิ่มขึ้นก็อาจจะแปลว่าสมองมีการป้องกันตัวเองที่ดีขึ้น นอกจากนั้นนะครับยังพบว่าอัตราส่วนกลูตาเมตต่อกลูตามีนกลู GLN ก็เพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งอันนี้มันสะท้อนถึงระดับพลังงาน แล้วก็การปกป้องเซลล์สมองที่ดีขึ้นเหมือนกันครับ
ฟังดูดีนะคะ แต่ก็เป็นงานวิจัยแค่ชิ้นเดียวที่เน้นเรื่องสมองโดยตรงใช่ไหมคะ แล้วสำหรับผลด้านอื่น ๆ ที่เขาเคลมไว้ล่ะคะ อย่างพวกภูมิคุ้มกัน ผิวหนังอะไรพวกนี้
ถูกต้องครับ งานวิจัยชิ้นนี้เน้นที่สมองเป็นหลักเลย ส่วนสรรพคุณด้านอื่นๆ เนี่ยข้อมูลส่วนใหญ่มักจะอ้างอิงจากคุณสมบัติของส่วนประกอบแต่ละตัวที่เขาใส่เข้าไปมากกว่าครับ
อ๋อ คือดูที่คุณสมบัติตัวสารสกัดเอง
ใช่ครับ มากกว่าที่จะมีงานวิจัยโดยตรงที่ทดสอบกับตัวผลิตภัณฑ์ Yspan สำหรับผลลัพธ์ด้านนั้นๆ โดยเฉพาะเหมือนกับงานวิจัยเรื่องสมอง อันนี้ก็เป็นจุดที่เราต้องพิจารณาด้วยนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเหมือนจะมีเครื่องมือวัดผลของเขาเองด้วย ที่เรียกว่า Biophotonic Scanner ที่ว่าวัดที่ผิวหนังได้เลยไม่ต้องเจาะเลือด อันนี้มันทำงานยังไงล่ะคะ
ใช่ครับ เครื่อง Biophotonic Scanner เนี่ยเขาใช้แสงเลเซอร์สีฟ้าส่องที่ผิวหนังเรา เขาอ้างอิงเทคโนโลยี Raman Spectroscopy นะครับ เพื่อวัดระดับสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มแคโรทีนอยด์
Carotenoids
ครับ ซึ่งเขาบอกว่าค่าที่วัดได้หรือ Skin Carotenoid Score เนี่ยจะสะท้อนระดับการต้านอนุมูลอิสระโดยรวมในร่างกายเรา แล้วก็ใช้ดูผลลัพธ์หลังทานอาหารเสริมได้ เขาว่าถ้ายิ่งค่าสูงสูงเกิน 50,000 ก็ยิ่งดี
อืม
ทางนูสกินเขาก็อ้างว่ามันแม่นยำเทียบเท่าการเจาะเลือดเลยนะครับ แต่เราก็ต้องเข้าใจว่านี่เป็นเครื่องมือแล้วก็การตีความผลของทางบริษัทเขาเอง
ค่ะ แล้วสิ่งตอบรับจากคนที่เขาใช้จริงๆล่ะคะ พอจะมีข้อมูลไหมคะ
จากข้อมูลที่เป็นลักษณะคำบอกเล่าหรือรีวิวจากผู้ใช้นะครับ ก็มีหลากหลายเลยครับ บางคนก็บอกว่ารู้สึกนอนหลับดีขึ้นนะ ตื่นมาแล้วสดชื่น บางคนก็ว่าอาการปวดข้อลดลง หรือรู้สึกป่วยน้อยลง ภูมิคุ้มกันดีขึ้นอะไรแบบนี้
อืม
ผิวพรรณดูดีขึ้น รู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้นก็มีครับ แต่แน่นอนว่าอันนี้มันเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลจริง ๆ นะครับ ผลลัพธ์อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละคน
โอเคค่ะ เข้าใจได้ ทีนี้ข้อมูลสำคัญอื่น ๆ ที่ควรรู้ อย่างเช่น วิธีทานหรือคำเตือนมีอะไรบ้างคะ
ครับ วิธีทานตามที่เขาแนะนำเลยก็คือ ครั้งละ 2 แคปซูลวันละ 2 ครั้ง เช้ากับเย็น หลังอาหารครับ
เช้า 2 เย็น 2 หลังอาหาร
ใช่ครับ เหมาะสำหรับผู้ใหญ่นะครับ อายุ 18 ปีขึ้นไป ข้อควรระวังที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ เด็กและสตรีมีครรภ์ห้ามทานเด็ดขาด แล้วก็คนที่มีโรคประจำตัว หรือว่าทานยาบางชนิด โดยเฉพาะยาละลายลิ่มเลือดอย่างวาฟารินเนี่ย ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอเลยครับ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ ต้องปรึกษาคุณหมอก่อน
ครับ แล้วก็ต้องเก็บให้พ้นมือเด็กด้วย และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ต้องย้ำตามฉลากเขาเลยว่า ผลิตภัณฑ์นี้ไม่มีวัตถุประสงค์เพื่อการรักษา เยียวยา หรือป้องกันภาวะของโรคนะครับ
ชัดเจนค่ะ อันนี้สำคัญมาก สรุปง่ายๆก็คือ Yspan เป็นอาหารเสริมที่ชูจุดเด่นเรื่องการดูแลลึกถึงระดับการแสดงออกของยีน เพื่อต่อต้านความเสื่อมชรา มีส่วนผสมเข้มข้นหลากหลาย มีงานวิจัยรองรับเรื่องสมองอยู่ชิ้นหนึ่ง ส่วนผลด้านอื่นก็อาศัยคุณสมบัติส่วนประกอบเป็นหลัก แล้วก็เน้นการดูแลแบบองค์รวม
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่า นี่คืออาหารเสริมไม่ใช่ยานะครับ การตัดสินใจว่าจะลองใช้หรือไม่เนี่ยก็ควรพิจารณาข้อมูลให้รอบด้านเลย ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญถ้าไม่แน่ใจ แล้วก็อย่าคาดหวังผลเหมือนกับการรักษาโรคนะครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูล สุดท้ายนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ในขณะที่เรากำลังพยายามทำความเข้าใจความซับซ้อนของการชรา แล้วก็การทำงานของยีนเนี่ย อนาคตของการใช้อาหารหรือสารสกัดต่างๆ เพื่อเป้าหมายให้เราอายุยืนอย่างสุขภาพดีเนี่ย นอกเหนือไปจากวิตามินพื้นฐานที่เราคุ้นเคยกันดี มันจะพัฒนาไปในรูปแบบไหนได้อีก หรือว่าจะมีแนวทางใหม่ ๆ อะไรเกิดขึ้นได้อีกบ้าง ก็น่าติดตามนะคะ